สวัสดีครับ อี พี นี้เราจะมาคุยกันเรื่อง แปด วิธีจัดการเมื่อคุณถูกเพื่อนขายความลับ ทรยศหรือว่าหักหลังทำให้ผู้คนนั้นไม่เชื่อถือคุณนะครับ ความไว้วางใจนั้นมันเป็นเสาหลักของความสัมพันธ์ที่มีความหมาย แต่ว่าเมื่อความไว้วางใจถูกทำลายลง โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากคนที่เราคิดว่าเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดหรือว่าสนิทที่สุด มันก็สามารถที่จะทิ้งรอยแผลลึกเอาไว้ในใจได้นะครับ การถูกทรยศหรือว่าหักหลังจากคนที่ใกล้ชิดที่สนิทสนม บังคับให้เราต้องคิดใหม่ ไม่เพียงแต่เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพวกเขาเท่านั้น แต่ว่ายังรวมไปถึงวิธีที่เราจัดการกับความไว้วางใจในผู้คนทั่วไปด้วยนะครับ ใน อี พี นี้เราจะมาคุยกันถึงขั้นตอนการปฏิบัติ และก็เปลี่ยนแปลงกรอบความคิด เพื่อช่วยให้คุณจัดการกับผลที่ตามมาจากความเจ็บปวดของการที่ถูกเพื่อนที่สนิทหรือว่าใกล้ชิด ขายความลับ ทรยศหรือว่าหักหลังนะครับ ด้วยการอยู่ห่างจากต้นกำเนิดของความเจ็บปวด ก้าวต่อไปอย่างเข้มแข็ง แล้วก็ปกป้องหัวใจของตัวเองด้วยขอบเขตที่ชัดเจน คุณสามารถที่จะสร้างความไว้วางใจในตัวเองและคนอื่นขึ้นมาใหม่ได้ เรามาฟังและค้นหาวิธีรักษาความรู้สึกเพื่อให้คุณเติบโต ให้แข็งแกร่งขึ้นจากประสบการณ์อันเจ็บปวดนี้นะครับ คุณผู้ฟังท่านใดที่อยากได้เนื้อหาหรือว่าสคริปต์ของ อี พี นี้ในรูปแบบของบทความเพื่อที่จะนำไปอ่านทวนซ้ำ ทางช่องก็ได้จัดทำไว้ให้แล้วในรูปแบบของไฟล์ พี ดี เอฟ ที่คมชัด อ่านง่ายสบายตา ซึ่งสามารถขอได้ฟรีนะครับ โดยรับฟังวิธีการขอบทความไปอ่านได้ที่ตอนจบของคลิปนี้ หรือว่าจะอ่านวิธีการขอไฟล์ได้ที่คำอธิบายคลิปด้านล่างได้เลยนะครับ แปด วิธีจัดการเมื่อถูกเพื่อนขายความลับ ทรยศหรือว่าหักหลังทำให้ผู้คนไม่เชื่อถือคุณนั้นมีอะไรบ้าง ข้อหนึ่ง อยู่ห่างจากเพื่อนสนิทคนนั้นเสีย ไม่มีความจำเป็น ไม่ต้องเจอหน้า ไม่ต้องถามเหตุผล ไม่ต้องอธิบายอะไรเพิ่มอีก เมื่อคุณรู้ว่าคนที่คุณไว้วางใจนั้นทรยศต่อคุณ เป็นเรื่องปกติที่คุณต้องอยากได้คำอธิบายหรือว่าถามหาเหตุผลนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามการเผชิญหน้ากับเพื่อนสนิทของคุณ ก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจ ในหลายกรณีการทรยศหรือการหักหลัง ความไม่ซื่อสัตย์นั้นบ่งบอกถึงนิสัยของคนคนนั้น และความสัมพันธ์ของคุณกับพวกเขา การที่จะต้องไปอธิบายตัวเองหรือว่าไปเคลียร์กัน มักจะนำไปสู่ความเจ็บปวดและความสับสนที่มากขึ้นนะครับ ให้คุณมุ่งความสนใจไปที่การพาตัวเองออกห่างจากคนที่ทำร้ายคุณแทนนะครับ นี่ไม่ใช่การผูกใจเจ็บหรือว่าเก็บความขุ่นเคืองเอาไว้นะครับ แต่ว่ามันเป็นการปกป้องความสงบทางจิตใจและความสุขทางอารมณ์ของคุณ คุณไม่ต้องเป็นหนี้ที่จะให้คำอธิบายแก่ใครว่าทำไมคุณถึงต้องถอยออกมาเพื่อดูแลตัวเอง การอยู่ห่างๆจะทำให้คุณมีพื้นที่ในการรักษาจิตใจแล้วก็ไตร่ตรองถึงสิ่งที่ผิดพลาด โดยไม่ต้องเผชิญหน้ากันอีกต่อไป ขอให้จำไว้ว่าสิ่งสำคัญลำดับแรกสุดของคุณก็คือการรักษาสุขภาพจิตและความมั่นคงทางอารมณ์ของคุณ บางครั้งการตอบสนองที่ทรงพลังที่สุดก็คือการเดินจากไป แล้วหันไปทุ่มเทพลังงานให้กับความสัมพันธ์ที่หล่อเลี้ยงจิตใจและเคารพคุณแทนนะครับ วิธีนี้ช่วยให้คุณสามารถที่จะควบคุมชีวิตของคุณเองได้อีกครั้ง และนำทางคุณไปในทิศทางที่สอดคล้องกับค่านิยมและความต้องการที่แท้จริงของคุณนะครับ ข้อสอง ก้าวต่อไป คุณต้องเข้าใจและยอมรับว่าคุณมีโอกาสที่จะพบกับความผิดหวังเสมอ คุณไม่สามารถที่จะควบคุมคนอื่นได้แม้แต่กับเพื่อนที่คุณสนิทมาก สิ่งที่คุณควบคุมได้ก็คือ คุณทุ่มเทให้กับตัวเองมากแค่ไหน อย่าโทษตัวเองที่เชื่อใจคนผิด ให้เรียนรู้จากมันแทนนะครับ การก้าวออกจากสภาพแวดล้อมที่ทรยศหักหลังคุณนั้นเป็นเรื่องที่ยากและก็ท้าทาย แต่ว่ามันจำเป็นสำหรับการเติบโตและความอุ่นใจของคุณ สิ่งสำคัญก็คือต้องยอมรับว่าคนอื่นจะทำให้คุณผิดหวังอยู่เสมอ ไม่ใช่เพราะคุณไม่คู่ควร แต่ว่าเป็นเพราะธรรมชาติของมนุษย์นั้นผิดพลาดกันได้ คุณไม่สามารถที่จะควบคุมการกระทำของคนอื่นได้ แต่ว่าคุณสามารถควบคุมได้ว่าตัวคุณเองจะได้รับความเจ็บปวดมากน้อยเพียงใด คิดถึงคนที่คุณไว้วางใจและปล่อยให้พวกเขารู้เรื่องราวของคุณมากน้อยเพียงใด ใคร่ครวญประสบการณ์ที่คุณพบไม่ใช่เพื่อที่จะตำหนิตัวเอง แต่ว่าเพื่อเรียนรู้และก็เติบโตนะครับ การเข้าใจว่าความผิดหวังเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต จะช่วยให้คุณฟื้นตัวได้เร็ว ความพ่ายแพ้แต่ละครั้งนั้นจะมีบทเรียนที่ซ่อนอยู่ มันจะสอนให้คุณฉลาดและปกป้องคุณจากโลกภายในของคุณมากขึ้นนะครับ การเชื่อใจคนผิดนั้นไม่ได้สะท้อนถึงการตัดสินใจของคุณ แต่ว่ามันเป็นการเตือนให้คุณระมัดระวัง ใช้ประสบการณ์ที่คุณได้รับกำหนดขอบเขตให้ตัวเอง แล้วก็สร้างความสามารถในการเฉลียวใจรับรู้ถึงความตั้งใจที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังของผู้คนให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ด้วยการเรียนรู้จากการถูกทรยศหักหลัง คุณจะเสริมพลังให้กับตัวเอง สร้างความสัมพันธ์ที่ดีมากขึ้นในอนาคต ให้อภัยตัวเองสำหรับความไว้วางใจที่หายไป แล้วก็เปิดใจรับภูมิปัญญาที่ได้มาจากความเจ็บปวดและถูกหักหลังในครั้งนี้ วิธีนี้ไม่เพียงแต่ช่วยให้คุณก้าวไปข้างหน้า แต่ว่ายังเพิ่มขีดความสามารถของคุณ ในการสร้างความสัมพันธ์ที่มีความหมายมากขึ้นกับคนที่สมควรได้รับความไว้วางใจจากคุณอย่างแท้จริงนะครับ ข้อสาม อย่าวางใจคนง่ายเกินไป ปกป้องตัวเองเสมอ ผู้คนต่างอยากรู้อยากเห็น แต่ว่าพวกเขามักจะไม่สนใจจริงๆ เพราะว่าเมื่อพูดถึงคุณหรือพวกเขา พวกเขาก็มักจะเลือกให้ความสำคัญกับตัวเองก่อนเสมอ หลังจากการถูกทรยศหรือว่าถูกหักหลังผ่านไป การเปิดตัวเองให้ไว้วางใจคนอื่นอีกครั้งนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับ ความไว้วางใจนั้นเป็นสมบัติที่มีคุณค่าสูง และไม่ใช่ทุกคนที่สมควรจะได้รับมัน การปกป้องตัวเองหมายถึงการเลือกคนที่คุณจะปล่อยให้เข้ามาอยู่ในวงในของคุณ เข้าใจว่าคนจำนวนมากขับเคลื่อนชีวิตด้วยความอยากรู้อยากเห็นเรื่องของคนอื่น มากกว่าที่จะเอาใจใส่อย่างแท้จริง พวกเขาอาจจะพยายามรู้ความลับของคุณ ไม่ใช่ด้วยความห่วงใย แต่ว่าด้วยความต้องการที่จะสนองผลประโยชน์ของตัวเอง เมื่อต้องเผชิญกับทางเลือกระหว่างการปกป้องคุณกับปกป้องตัวพวกเขาเอง คนส่วนใหญ่จะเลือกตัวเองเอาไว้ก่อนเสมอ นี่ไม่ใช่การดูถูกเหยียดหยามหรือว่าดูแคลนความเป็นมนุษย์ แต่ว่ามันเป็นมุมมองที่จริงแท้เกี่ยวกับธรรมชาติของมนุษย์ เมื่อคุณรู้และเข้าใจสิ่งนี้ คุณก็จะปกป้องตัวเองจากความเจ็บปวดที่ไม่จำเป็นได้ จงฝึกฝนสร้างความสงสัยที่ดีต่อตัวเอง แล้วก็ใช้เวลาทำความเข้าใจแรงจูงใจของผู้คนอย่างแท้จริงก่อนที่จะเปิดใจรับพวกเขาเข้ามา ว่าใครควรจะได้รับความไว้วางใจจากคุณ ไม่ใช่ให้อย่างเสรีแบบเหวี่ยงแหไปไม่จำกัดนะครับ กรอบความคิดแบบนี้จะช่วยให้คุณสามารถปกป้องความสุขทางอารมณ์ของคุณ และมอบความไว้วางใจให้กับคนที่ได้พิสูจน์ถึงความซื่อสัตย์และจริงใจของพวกเขาแล้ว การทำเช่นนี้เป็นเหมือนการสร้างเกราะป้องกันเอาไว้รอบหัวใจของคุณ ทำให้มั่นใจได้ว่าเฉพาะคนที่ห่วงใยคุณอย่างแท้จริงเท่านั้นที่จะมีสิทธิ์รับรู้ความคิดและความรู้สึกส่วนลึกที่สุดของคุณ ข้อ สี่ เปิดใจกว้างในความสัมพันธ์ที่คุณกำลังเผชิญต่อจากนี้ไป อย่าคาดหวังอะไรจากใคร และอย่าเปิดเผยตัวเองมากเกินไป รักษาสมดุลและกำหนดขอบเขตเสมอเมื่อพูดเรื่องส่วนตัวให้คนอื่นฟัง การเปิดใจรับความสัมพันธ์ใหม่ๆ หลังจากการพบกับการถูกทรยศมา ต้องอาศัยการเยียวยาจิตใจระยะหนึ่ง เปิดใจให้กว้าง แต่ต้องควบคุมความคาดหวังของคุณ ให้เข้าใจว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะตอบสนองความต้องการของคุณได้ หรือว่าตอบแทนความพยายามของคุณด้วยผลในระดับที่คุณคาดหวัง ด้วยการจัดการกับความคาดหวังอย่างถูกต้อง คุณก็จะปกป้องตัวเองจากความผิดหวังที่อาจจะเกิดขึ้นได้ อย่าเปิดเผยตัวเองมากเกินไป เร็วเกินไป จงสร้างความสัมพันธ์อย่างค่อยเป็นค่อยไป ปล่อยความไว้วางใจให้ก้าวหน้าและพัฒนาไปตามระยะเวลาที่เหมาะสม วิธีระมัดระวังแบบนี้ช่วยให้คุณอยู่ในฐานะของคนคุมสถานการณ์ แล้วก็มั่นใจได้ว่าคุณจะไม่ลงทุนและก็เป็นฝ่ายให้มากจนเกินไปในความสัมพันธ์ที่อาจจะไม่ยั่งยืน การกำหนดขอบเขตที่ชัดเจนนั้นเป็นสิ่งสำคัญในการปกป้องพื้นที่ส่วนตัวและความสุขทางอารมณ์ของคุณนะครับ กำหนดให้ชัดเจนว่าอะไรคือสิ่งที่คุณยินดีแบ่งปัน อะไรคือสิ่งที่คุณจะเก็บไว้เป็นส่วนตัว ขอบเขตที่ดีและยึดมั่นในสิ่งนั้นจะป้องกันไม่ให้คนอื่นก้าวข้ามหรือว่าล้ำเส้นเข้ามา และช่วยรักษาความเคารพภายในความสัมพันธ์ ความพอดีคือกุญแจสำคัญ คุณยังคงเปิดใจกว้างเสมอสำหรับการรู้จักและติดต่อกับผู้คนใหม่ๆ แต่คุณต้องระมัดระวังในการปกป้องความสุขและความสงบของคุณ วิธีนี้สร้างความสัมพันธ์ที่ดีมากขึ้น และให้ความรู้สึกว่าต่างฝ่ายต่างเคารพกันมากขึ้น ด้วยการทำให้ความสัมพันธ์มีความสมดุล คุณจะมั่นใจได้ว่าคุณกำลังให้และรับในลักษณะที่ดีต่อความสุขทางอารมณ์ของคุณ สร้างความสัมพันธ์กับคนอื่นที่เข้มแข็งและก็ยืดหยุ่นมากขึ้นนะครับ ข้อ ห้า มีบางสิ่งที่คุณไม่ควรให้ใครรู้ มันไม่เป็นความลับอีกต่อไปหากคนอื่นรู้ มันอาจจะกลายเป็นเรื่องที่กลับมาทำร้ายคุณภายหลังก็ได้ ความลับคือความเป็นส่วนตัวโดยเนื้อแท้ เมื่อคุณบอกความลับของคุณกับใครสักคน แม้ว่าคนคนนั้นจะเป็นคนที่คุณสนิทที่สุด มันก็จะไม่เป็นของคุณแต่เพียงผู้เดียวอีกต่อไป มันก็มีแนวโน้มที่จะกลายเป็นเรื่องที่แบ่งปันกันได้ต่อจากนั้น มันเสี่ยงต่อการถูกเผยแพร่และเปลี่ยนแปลง หรือแม้แต่บิดเบือนสาระสำคัญให้แตกต่างไปจากเดิม การปกป้องและเก็บความคิดที่อาจจะทำประโยชน์ให้คุณ ไอเดียที่สร้างสรรค์ หรือว่าความกลัวที่คุณมี และแม้แต่แรงบันดาลใจที่อยู่ลึกที่สุดในใจของคุณ ให้รักษามันไว้ให้รู้เฉพาะคุณคนเดียว มันเป็นรูปแบบหนึ่งของการรักษาตัวเอง ไม่ใช่ทุกคนที่สมควรจะได้รับอนุญาตให้เข้าถึงส่วนที่เป็นส่วนตัวที่สุดในชีวิตของคุณ ด้วยการเก็บบางสิ่งเอาไว้กับตัวเอง คุณสามารถที่จะควบคุมการเล่าเรื่องและรักษาความเป็นส่วนตัวทางอารมณ์ของคุณเอาไว้ได้ ขอให้จำไว้ว่าการแบ่งปันมากเกินไปอาจจะทำให้ชีวิตของคุณกลายเป็นอาหารอันโอชะสำหรับการนินทา มันทำให้ความสำคัญของเรื่องส่วนตัวของคุณนั้นลดน้อยลง จงยึดมั่นในความลับของคุณในฐานะที่เป็นสมบัติที่คุณต้องหวงแหนและปกป้อง วิธีนี้สร้างความรู้สึกเป็นอิสระและความแข็งแกร่งจากภายใน ช่วยให้คุณสามารถที่จะเลือกระดับความสัมพันธ์ของคุณด้วยความมั่นใจและความคิดที่ถูกต้อง ทำความเข้าใจว่าการมีพลังอำนาจส่วนหนึ่งมาจากการรู้ว่าอะไรควรแบ่งปันออกไปและอะไรควรเก็บเอาไว้เป็นความลับ เพื่อให้แน่ใจว่าไม่ว่านานแค่ไหนความคิดและเรื่องราวส่วนตัวที่สำคัญเหมือนของศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของคุณ ยังคงไม่ถูกแตะต้องโดยการตัดสินหรือการทรยศจากคนภายนอกนะครับ ข้อ หก ผู้คนจะทำให้คุณผิดหวัง ผู้คนจะหักหลังคุณ นั่นแน่นอนอยู่แล้วว่าต้องเกิด คุณเพียงแต่ต้องตัดสินใจว่าใครและสิ่งใดที่คุ้มค่ากับการให้อภัยของคุณ การยอมรับว่าคนบางคนจะทำให้คุณผิดหวัง หรือหักหลังคุณอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ไม่ช้าก็เร็ว ถือเป็นเรื่องสำคัญในการอยู่กับผู้คนให้มีความสุข ความผิดหวังเป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์มนุษย์ แต่การตอบสนองต่อความผิดหวังและการทรยศหักหลังนั้นอยู่ภายใต้การควบคุมของคุณทั้งสิ้น การให้อภัยเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังที่สามารถปลดปล่อยคุณจากวงจรแห่งความขมขื่นและความขุ่นเคืองได้นะครับ สิ่งสำคัญคือต้องแยกแยะว่าใครและสิ่งใดที่คุ้มค่าแก่การให้อภัยอย่างแท้จริง ไม่ใช่ว่าการทรยศหักหลังทุกครั้งควรจะได้รับโอกาสครั้งที่สองจากคุณ สำหรับบางคนนั้นเพียงครั้งเดียวก็เพียงพอแล้วที่คุณจะตัดพวกเขาออกไปจากชีวิต ให้คุณประเมินเจตนาและผลกระทบของการทรยศหักหลังนั้น และพิจารณาว่าการกระทำของคนคนนั้นเกิดขึ้นเพราะปฏิกิริยาชั่ววูบหรือว่าเป็นนิสัยถาวรที่แก้ได้ยาก การให้อภัยไม่ได้หมายถึงการลืมไปเฉยๆหรือว่ายอมรับการทรยศหักหลัง แต่ว่ามันหมายถึงการปลดปล่อยความหนักอึ้งและตึงเครียดที่คุณมี การเลือกว่าจะให้อภัยใครบ้าง และให้อภัยกับเรื่องอะไรบ้าง จะทำให้คุณมีพลังที่จะก้าวไปข้างหน้าโดยไม่ต้องแบกรับความเจ็บปวดในอดีต การให้อภัยแบบเลือกสรรเฉพาะคนที่เหมาะสมและคุ้มค่า จะช่วยให้คุณสามารถปกป้องหัวใจของคุณ ในขณะเดียวกันก็สร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อจิตใจมากขึ้น ท้ายที่สุดแล้วเป้าหมายของชีวิตก็คือการค้นหาความสงบภายในตัวเอง โดยไม่สนใจการกระทำของคนอื่น และเพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นจากการเคารพและไว้วางใจซึ่งกันและกันนะครับ ข้อ เจ็ด ลองจัดหมวดหมู่ผู้คนในชีวิตของคุณ อย่างเช่น กลุ่มเพื่อนปาร์ตี้หรือกิจกรรมทางสังคมที่มักจะเป็นกลุ่มใหญ่ที่สุด กลุ่มเพื่อนที่ดี กลุ่มคนรู้จัก กลุ่มเพื่อนสนิทซึ่งมักจะมี สามสี่ คน และกลุ่มคนที่คุณมั่นใจและวางใจโดยไม่มีเงื่อนไข การจัดหมวดหมู่ผู้คนในชีวิตของคุณ ช่วยให้คุณจัดการกับความสัมพันธ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น เริ่มต้นด้วยการแยกแยะคนในแวดวงเพื่อนและคนรู้จักที่คุณโต้ตอบอยู่ด้วยในทุกช่องทาง เพื่อนในงานปาร์ตี้หรือว่าคนที่คุณชอบทำกิจกรรมทางสังคมด้วย แต่อาจจะไม่มีความสัมพันธ์ส่วนตัวที่ลึกซึ้ง กลุ่มนี้มีบางคนที่อาจจะเพิ่มความผูกพันหรือเพิ่มความสัมพันธ์เป็นกลุ่มอื่นๆภายหลังได้ เพื่อนที่ดีคือคนที่คุณไว้วางใจได้มากกว่า แต่ว่าพวกเขาอาจจะยังไม่ใช่คนที่เชื่อถือได้อย่างสนิทและวางใจได้อย่างสนิท ในความลับที่สำคัญหรือว่าเรื่องใหญ่ที่สุดในชีวิตของคุณ คนรู้จักคือคนที่คุณรู้จักแบบไม่เป็นทางการมากนัก และอาจจะต้องพบปะพูดคุยทำงานด้วยกันเป็นครั้งคราว เพื่อนสนิทซึ่งมักจะเป็นกลุ่มเล็กๆ คือคนที่คุณมีความสัมพันธ์และผูกพันอย่างลึกซึ้งอีกด้วย และเป็นกลุ่มที่คุณมีความเชื่อว่าสามารถพึ่งพาได้ในยามจำเป็น และสุดท้ายคือคนที่ศัพท์ภาษาอังกฤษใช้คำว่า right hand man or woman เป็นคนที่เหมือนกับมือขวาของคุณ คือคนที่คุณไว้วางใจโดยไม่มีเงื่อนไข คนที่คุณรู้จักอย่างลึกซึ้ง และคนที่ยืนเคียงข้างคุณอย่างไม่มีเงื่อนไข คนประเภทนี้มักจะมีอยู่เพียงหนึ่งหรือสองคนในชีวิตของคนทั่วไปนะครับ ด้วยการจัดประเภทความสำคัญและบอกได้ชัดเจนว่าใครอยู่ในประเภทไหน ทีนี้คุณก็สามารถที่จะกำหนดขอบเขตที่เหมาะสม แล้วก็จัดการกับความคาดหวังของคุณที่มีต่อคนแต่ละคนได้ วิธีนี้ช่วยให้คุณลงทุนเวลาและพลังงานของคุณอย่างชาญฉลาดไปกับคนแต่ละคน โดยรักษาความสัมพันธ์ที่สำคัญที่สุดเอาไว้ด้วยเวลาและพลังงานส่วนใหญ่ของคุณ ในขณะเดียวกันก็รักษาระยะห่างกับคนบางประเภทเท่าที่จำเป็น เพื่อความสงบสุขของคุณ นอกจากนี้ยังปกป้องคุณจากผลกระทบทางอารมณ์ จากความไว้วางใจที่สูญเปล่าหรือว่าถูกทำลาย ถูกทรยศหักหลัง สังคมรอบตัวคุณในภาพรวมก็จะแข็งแกร่งมากขึ้นอย่างมีเหตุผลและมีที่มาที่ไปนะครับ ข้อที่ แปด ทำตัวเองให้มีชีวิตชีวา และโยนความรู้สึกที่ว่าใครจะมองคุณดีหรือไม่ดีทิ้งไป ถ้าคุณไปกังวลอยู่กับการทำอะไรแค่เพื่อให้คนอื่นเชื่อถือ ก็เท่ากับว่าคุณกำลังทำร้ายตัวเอง และสร้างความเครียดด้วยการพยายามเป็นใครก็ไม่รู้ที่คุณไม่ได้เป็นจริงๆ การกระทำของมนุษย์อีกคนไม่ควรที่จะควบคุมคุณได้มากถึงขนาดนั้น ไปพบผู้คนใหม่ๆ พูดคุยเกี่ยวกับสิ่งที่คุณรัก ทำสิ่งที่คุณอยากทำ จงเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็ต้องไม่ลืมกำหนดขอบเขตและสร้างสมดุลที่ดีนะครับ การใช้ชีวิตหมกมุ่นอยู่กับปัญหาว่าใครจะรู้สึกอย่างไรกับคุณมากเกินไป สามารถทำให้คุณเสียพลังงานชีวิตได้อย่างเหลือเชื่อ การสงสัยความคิดของคนอื่นอยู่เสมอ และก็พยายามคาดเดาความคิดความรู้สึกของพวกเขา ไม่เพียงแต่ส่งผลเสียต่อความสัมพันธ์ของคุณเท่านั้น แต่ว่ายังส่งผลเสียต่อสุขภาพจิตและก็อารมณ์ของคุณด้วย ปัญหาเรื่องถูกคนอื่นมองอย่างไม่ไว้ใจ อาจจะเกิดจากการถูกทรยศหรือว่าหักหลัง หรือว่าการเปิดเผยความลับในอดีต แต่ว่าการยึดมั่นในสิ่งเหล่านั้น หมายถึงการยอมให้สิ่งที่ผ่านพ้นไปแล้ว ควบคุมปัจจุบันและอนาคตของคุณได้ จงใส่พลังความมีชีวิตชีวาให้ตัวเอง และแก้ไขปัญหานี้โดยเร็ว เปิดใจรับอิสรภาพที่มาพร้อมกับความไว้วางใจที่จะมาจากคนอื่นๆอีกครั้ง แม้ว่าคุณอาจจะต้องระมัดระวังมากขึ้นก็ตาม การกระทำของคนอื่นไม่ควรที่จะมีอำนาจที่จะกำหนดความสุขหรือกำหนดคุณค่าของคุณได้ คุณต้องเดินหน้าใช้ชีวิต พบและเข้าสังคมกับผู้คนใหม่ๆ และมีส่วนร่วมในกิจกรรมที่คุณรัก ปล่อยตัวเองให้เปิดกว้างและจริงใจอย่างแท้จริง แค่ต้องไม่ลืมว่าการกำหนดขอบเขตส่วนตัวเอาไว้เป็นสิ่งที่สำคัญ ขอบเขตที่ดีจะปกป้องคุณจากอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นอีก คนบางประเภทจะไม่สามารถลุกล้ำเข้ามาได้ ในขณะเดียวกันก็ช่วยให้คุณสร้างความสัมพันธ์ที่มีความหมายเป็นพิเศษได้ พยายามหาจุดที่พอดีระหว่างการไว้วางใจผู้คนและการเปิดกว้างในการใช้ชีวิตกับผู้คน แต่ยังคงระมัดระวังและรอบคอบ วิธีนี้จะช่วยให้คุณสร้างความสัมพันธ์ที่เข้มแข็งและก็ดีมากขึ้น โดยไม่มีภาระจากความเจ็บปวดในอดีตที่คอยกดดันคุณ การซื่อสัตย์ต่อตัวเองและการรักษาสมดุลแบบนี้ จะทำให้คุณเพลิดเพลินไปกับปฏิสัมพันธ์ที่เติมเต็ม และก็ไม่มีความเครียดได้มากขึ้นนะครับ นั่นคือเนื้อหาทั้งหมดนะครับ และอย่าลืมให้กำลังใจช่องด้วยการกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็ร่วมคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะครับ และคุณผู้ฟังท่านใดที่ชื่นชอบเนื้อหาพอดแคสต์ของช่อง Unlimited Mindset จิตไม่จำกัด แล้วก็อยากจะอ่านสคริปต์ที่ใช้ทำคลิปของช่องนี้นะครับ ในรูปแบบของไฟล์ พี ดี เอฟ หรือว่า Ebook นะครับ ก็สามารถที่จะขอไฟล์ พี ดี เอฟ หรือว่า Ebook ได้ฟรีนะครับ โดยแต่ละท่านสามารถขอสคริปต์ พี ดี เอฟ ได้สูงสุดถึง สาม EP นะครับ จากทั้งหมดซึ่งมีตอนนี้มากกว่า สามร้อยยี่สิบ EP แล้วนะครับ จะเป็น EP ไหนก็ได้ในช่องนี้ คลิปสั้นคลิปยาวก็สามารถเลือกได้ทุก EP นะครับ โดยการแอดไลน์ at unlimited mindset นะครับ มีแอดด้วยนะครับ แล้วก็แจ้งชื่อหรือหมายเลข EP ที่คุณต้องการขอสคริปต์ไปอ่านได้เลยนะครับ ผมจะส่งให้คุณแบบฟรีๆ โดยไม่มีเงื่อนไขนะครับ ผ่านทาง ไลน์ แอด แต่ถ้าคุณผู้ฟังอยากจะให้กำลังใจและสนับสนุนช่องไปพร้อมๆกับการอ่านสคริปต์ พี ดี เอฟ Ebook ของทุก EP ในช่องนี้ให้ครบทุกคลิปนะครับ ก็จะมีอยู่ สอง วิธีด้วยกันนะครับ วิธีแรกสมัครเป็นสมาชิกของช่องนะครับ ค่าสมัครสมาชิกเดือนละ หนึ่งร้อย บาท จะลงไฟล์ พี ดี เอฟ ที่เป็นสคริปต์ของทุกคลิปหลังจากที่ลงคลิปแล้ว การเป็นสมาชิกจะยกเลิกหรือไม่ต่ออายุเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ แล้วก็วิธีที่สอง ถ้าอยากให้กำลังใจช่องแบบเหมารายปี เพื่อที่จะอ่านสคริปต์ พี ดี เอฟ และ Ebook ของคลิปทุกคลิปนะครับ ก็จะมีเป็นแบบเหมาจ่าย ห้าร้อย บาทต่อ หนึ่ง ปีเต็มนะครับ อัปเดตไฟล์ พี ดี เอฟ และก็ Ebook ให้ทุกครั้งที่ลงคลิปใหม่เช่นกันนะครับ สมัครเป็นสมาชิกรายปีนะครับ สามารถสมัครได้ทาง ไลน์ at unlimited mindset นะครับ แจ้งความประสงค์มานะครับ แล้วก็ทีมงานจะบอกรายละเอียดให้นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ